สวัสดีครับ วันนี้ ก็มา รีวิวผมจะมารีวิวตัว เช็ค คอยเนาะเช็คตัวคอย หัวเทียนเช็คได้ แล้วก็จะเช็ค ไอจะ เอาไว้ทำความสะอาดหัวฉีดก็ได้นะล้างหัวฉีดก็จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวมาบอกตัวนี้ก่อนทำไมถึงซื้อก็คือเรื่องของเรื่อง รถผมกระตุกแล้วไปซ่อมที่อู่ อู่เขาบอกว่าเป็นตัวคอยตัวนี้นะตัวคอย ของแท้เนี่ยประมาณ สองพัน กว่าเป็นของ Honda Honda Jazz G จี ดี อ่า Jazz รุ่นแรกนั่นแหละ เขาบอกว่าหัวเนี่ยประมาณ สองพัน กว่า แต่มือสองอ่ะเขาจะขายให้ผมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย มือสองญี่ปุ่นถอดอะนะ แล้วผมถามว่าต้องเปลี่ยนทุกหัวเลยไหมครับเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนทุกหัว อืมเปลี่ยนแล้วรวมแล้วก็ หลายพันเหมือนนะ <laughs> ผมก็เลยตัดสินใจว่ามันเสียจริงหรือเปล่าวะก็เลยซื้อตัดสินใจซื้อตัวนี้มาไปหาใน ลาซาด้า แต่ส่วนใหญ่จะอยู่เมืองจีนแต่ผมไปเจอร้านหนึ่งเขาบอกว่า ส่งจากไทยเลยเออดีนะก็เลย ตกลงสั่งเข้ามาประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณประมาณแปดร้อยกว่าบาท แปดร้อยเท่าไหร่นี้ผมจำไม่ได้ละ แต่สั่งมาก็เกือบอาทิตย์เหมือนกันนะกว่าจะเอามาส่งเนาะ มาเดี๋ยวได้อะไรมั่งก็จะมีสายตัวนี้เอาไว้ ต่อกับแบตเตอรี่ตัวนี้นะนี่เขาจะบอกมา ดี ซี สิบสอง ยี่สิบสี่เนาะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม เร่งความเร็วรอบการจุดระเบิด นะ แล้วถ้าเราจะเช็คคอยเนี่ยเราต้องมาต่อตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวเช็คคอยตัวนี้เป็นต่อตัว ไฟกาวหรือว่าลบ แล้วตัวนี้เป็นตัวเช็คหัวฉีด ถ้าเราจะล้างหัวฉีดหรือว่าเช็คหัวฉีดเราก็ต่อตัวนี้ เอาสาย สายดำดำแดงมาเสียบ ข้างบนนะมันจะมีตัวสกรูขันออกแล้วก็ตัวนี้ก็เสียบเข้าไป โอเคตอนนี้วันแต่วันนี้เราจะเอามาเช็คคอยเนาะ คอยจุดระเบิด เสียบตัวนี้เวลาเวลาจะกดนี่เรามาดูตัวอักษรเห็นไหม ไอ จี กับ ไอ จี ซี นะเราจะต้องใช้ตัว ไอ จี เราก็ต้องมากดปุ่มนี้ เดี๋ยว มาต่อกัน ตัวนี้ผมก็จะต่อนี่ของมันเลย ไอ จี ก็ตัวนี้เอาไว้เป็นสายสัญญาณ ตัวนี้ก็เป็นสายไฟลบ ตัวนี้ก็เป็นเอ้ยตัวนี้เป็นสายไฟบวกตัวนี้เป็นสายไฟลบเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ถุงมือแป๊บนึง อ่ะโอเคกลับมาแล้วครับ ก็ผมก็จะต่ออย่างนี้มันมีสายมาเนี้ยใช่ไหม ตัวนี้แล้วผมก็จะซื้อไอ้ตัวเนี้ย มาคีบมันไว้ คีบแต่ละหัวไว้ อันนี้ก็เป็นสายสีนี้สีแดง แล้วก็สีดำนะ แล้วเราจะเอามาต่อ ถ้าเป็นตัวของ Honda ก็ตามนี้เลยนะครับ สมสมมุติว่าเราเราตั้งอย่างนี้เนาะเดี๋ยวผมใกล้ๆกันอ่ะสมมติว่าเราตั้งอย่างนี้ เราหันหน้ามันเข้ามาแบบนี้ ก็จะต่อได้ตัวนี้เลย สายสัญญาณจะอยู่ฝั่ง ขวาสุด แล้วก็เป็นสายกาวสายขั้วลบ แล้วก็เป็นสายขั้วบวกอยู่ด้าน ซ้ายสุดจับตั้งขึ้นมาอย่างนี้ ของของ Honda เนาะของ Honda นะ โอเคเสียบเข้าไปให้ครบ แล้วก็จัดที่วาง ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว คีบไฟขั้วบวกขั้วลบ จะใช้เป็นตัวแบตเตอรี่ก็ได้ผมเป็นใช้ตัวแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เนาะ แล้วก็ จัดแจง อ่า ส่วนสายตัวนี้เป็นสาย กาวนะขั้วลบเนี่ยเห็นไหม ใช้ที่สองสายนะเอาสายไหนก็ได้แต่ผมต่อสายดำเพื่อความ ง่ายเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆหน่อย โอเคเดี๋ยวจัดแป๊บหนึ่ง วาง อ่ะ วางไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ ปึ๊บ แล้วผมจะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวเอาไว้เช็คไฟ นะเราสามารถปรับ ออก ห่างแค่ไหนดูกระแสไฟที่วิ่งจากตรงนี้มาตรงนี้ว่ามันต่อเนื่องไหม อ่าเราก็จะมีตัวนี้เสียบเข้าไปเลย ปุ๊บอ่ะเสียบแน่นๆโอเค ตัวนี้เห็นไหมอ่าโอเค วางนี้แบง อ่าแล้วตัวนี้ ของตัวนี้ของตัวเทสเราจะมาต่อกับ ขั้วลบ คีบมัน คีบไหม คีบไปวางไว้โอเค มาติดตัวนี้แล้วเราก็เอา ขั้วบวกนะ บวกลบ มาต่อกับแบตเตอรี่ ปุ๊บ อันนี้บวกเสียสีแดง ปุ๊บอ่าเสียงผมขอวางข้างๆนะไฟจะติดละ ไฟจะติดตอนนี้เราก็ปรับ ให้เป็นรอบต่ำก่อน แล้วเราก็กดปุ่มนะกดปุ่มตัวนี้ อ่าเห็นไหมปิ๊บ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 เราต้องกดค้างไว้นะต้องกดค้างไว้อ่าผมจะกดกด กดค้างไว้แล้วพอเร่งรอบดู เห็นไหม อ่าเร่งให้สุดเลยเนี่ยสุดละนะไฟออกมาต่อเนื่องนะครับไม่มีกระตุกนะไม่รู้ว่ากล้องมันจับได้หรือเปล่าแต่ผมมองไอ้ ตาเปล่าเนี่ยไฟวิ่งเป็นเส้นดีมากไม่มีชะงักไม่มีอะไรเลย อ่ะ ตัวนี้เนาะ โอเค แล้วถ้าเราเสร็จแล้วเนี่ยนิ้วผมเราก็ปล่อยเห็นไหม โอเคแต่ตอนนี้เราจะมีเช็คอีกตัวหนึ่งก็คือมันสามารถเช็คหัวเทียนได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองเช็คหัวเทียนก่อนก่อนอื่นผมจะเอาไอ้ตัวคีบแบตออกก่อน แล้วผมมีหัวเทียนเก่าอยู่ ตัวหนึ่ง เป็นหัวเทียนของ Honda นะครับ หัวเทียนของ Honda เนาะ ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหม อ่าโอเค เราก็ดึงไอ้ตัวนี้ออก อึ๊บ แล้วก็เอาหัวเทียนยัดเข้าไปอึ๊บ ก็ยังดูดดูดนะก็ยัง ยังยังไม่หลุดง่ายบางรุ่นนี้เสียบเข้าไปเหมือนจะหลุดอ่ะ อืม แล้ว อ่าผมจะ มีสายตัวนี้ เส้นหนึ่งเพื่อที่เราจะเอามาต่อกับขั้วลบตัวนี้ อันนี้ออกไปแล้วก็ ต่อปุ๊บนะ ต่อตัวนี้คีบเข้าไปคีบคีบให้มันแน่นๆหน่อย คีบโอเค วาง ปุ๊บ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ออกไปก่อน แล้วก็จะเอาอีกด้านหนึ่ง มาคีบตรง เอ้ไอ้นี่ยังไง ขยับมาหน่อยเออ มา คีบตรงนี่ ปลาย ของ ไอ้ตัว หัวเทียน ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย อ่า จับตั้งได้ไหมจับตั้งไม่เห็นเห็นไม่ชัดเนี่ย นอน นอนก็ เดี๋ยวลองดูก่อนนะแล้วก็ไป คีบสายบวกไฟมานะไฟมาเรากด เห็นไหมได้ยินไหม ได้ยินนะ เราลองลองเร่ง อ่าอันนี้เร่งสุดเลยมันก็จะได้ตามนะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม เห็นไฟวิ่งแป๊บๆไหม หรือว่าผมต้องปิดไฟเดี๋ยวผมไปปิดไฟดูก่อนเนาะเผื่อจะเห็นชัดกว่านี้ไปปิดไฟก่อน จะชัดไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะลองกดดูนะ เอามาไว้ตรงกลางเห็นไหม เนี่ยหัวเทียนไฟกระโดดดีนะไฟไฟ ติดดีมากเลย แล้ว ไม่มีหยุดพักอะไรเลยก็แสดงว่าหัวเทียนอ่ะก็ยังดีอยู่ไฟวิ่งดีตรง ตรงแนวเลย เห็นไหมเอ่ยมันไม่มันไม่โฟกัสอ่ะ อ่าโอเค ก็วิ่งดีนะครับ สรุปคือ ไอ้คอยของผมเนี่ยไม่เสียสักหัวเลย แต่ทำไมรถผมกระตุกมันเป็นที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะ ถ้าไปหาช่างแล้วรถกระตุกแล้วไปหาช่างช่างเนี่ย ส่วนใหญ่จะฟันธงว่าเป็นตัว ตัวคอย นะคอยเสียมั่งถ้าถ้าให้เราเปลี่ยนไอ้ตัวหัวเทียนนะพอได้เพราะหัวเทียนนะสี่ร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเปลี่ยนคอยยกชุดเนี่ย ผมไปดูใน Lazada ตัวสี่ร้อยห้าสิบบาทถอดญี่ปุ่นเหมือนกันถอดมือสอง เราก็ให้ร้านเขาเช็คแล้วเราก็พอซื้อมาเราก็ไอ้ตัวนี้เช็คอีกทีนึง ถ้ามันไม่ติดหรือว่าไฟมัน มันไม่มันกระโดดมันรั่วอย่างเงี้ย ก็ก็ให้ร้านเขาเขาไอ้อันนี้ได้ให้ร้านเปลี่ยนคลายไปที่วิดีโอเนาะให้ร้านเปลี่ยนอย่างจะเช็คไฟรั่วเนี่ยเราก็หาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาไอ้ตัวเหล็กมามาคีบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา โอเคกลับมาละ เราก็ใช้ไอ้เหล็กเหล็กนี้ได้อันนี้ผมเป็นเหล็กไอ้ตัว เหล็ก งัดไอ้ซีลเนาะ เราก็คีบไปเลยคีบตัวนี้ ด้ามต้องเป็นยางนะระวังไฟดูด แล้วเราก็มา กด นะ แล้วก็ดูนะ แล้วแล้วเรามามาแถบนี้เห็นไหม มันไม่มันไม่มันไม่มีรั่วนะเห็นไหม แต่ถ้าเราไปใกล้ๆเห็นไหม เออแต่ตัวนี้ไม่มีรั่วเลยเห็นไหม ไม่มาโคนโคนรั่วไหมเนี่ยโคนก็ไม่รั่วไม่รั่วเลย ไม่รั่วไฟออกดี หมด ดีนะตัดสินใจซื้อไอ้ตัวเนี้ยแปดร้อยบาทแล้วเราเอามาเช็คเช็คของเพื่อนก็ได้เช็คของเราก็ได้ใครบอกว่าคอยพังเอาอีกตัวนี้เช็คก็ได้หรือว่าจะเอาไปล้างหัวฉีดก็ได้นะล้างหัวฉีดก็ได้เช็คคอยก็ได้เช็คหัวเทียนก็ได้ นะ โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันตัวนี้นะกับไอ้ตัวนี้เนี่ยเนี่ยไว้เช็คนี่ตัวนี้นะตัวนี้ร้อยกว่าบาทรู้สึก ก็มีขายเหมือนกัน โอเควันนี้ยังไงก็ขอจบคลิปรีวิวตัวเช็คคอยแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ